ละสายลมลอยยืนคอยอายตั้งแต่เช้าจนสายยืนรออายอยู่ริม เขื่อน สายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้น อายบ่มา จนน้ำตาน้องแก้มแนมดูทาง บ่เห็นอายเมื่ออะไร ใจท้อท้อย่อมือขึ้น เช็ดน้ำตา หน้า แฟนแฟนเอ้ย ฮะเอ้ยคนงามเอ้ย เขื่อนลำปาวผู้บ่าวนัดให้มาเจอ น้องยังละเมอไม่มีเงาอายให้เห็น ลองลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นใส่น้ำสาแสงตะเวนสวยงามเด่นในใจน้องร้อนหน้า สวงหนุ่มเมืองน้ำดำอายทำให้ช้ำดวงแดงอายนั้นไปเทแค่สาวใหม่มาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งยวงน้ำตาสาวนาริลวงอายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปาวอายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำ ปาว เนี่ยพี่จ้าสาวลำปาวผิดหวังเหลือหายนาทีใครไม่สงการมาห่วงฟังความไอ้เบาเลยเศร้าบ่เจอเปิดเธอเลยอยู่เขื่อนคนเดียวสายตะเลียวหาชายบ่มาหาน้องขัดของละขัดของแนวได้ ขัดของละขัดของแนวได้หรือทางใจอายบ่เฉลยหนุ่มเหนือหรือเบ่าเมืองเลย ก็ไม่เคยละสายตาสแลนหักเดียวนั้นก็คืออายนั่นจนสายเพื่อรอไปคุณแต่เช้ายันบ่ายแต่สู่หวนหรือว่าบุญของเขาบ่มีหรือว่าบุญของเขาบ่มี พี่จ้าเหลือให้พี่บางดีบางห่วงฟังความไม่เบาเลยเศร้าบ่สนหากเริ่มต้นความเก่าความหลังอายก็ยังโทรหาบ่มีบางเว้นทั้งน้ำเส้นละบันไดจนเก่าทุกคำแรงหอดเศร้าไอ้โทเขามันมาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตะนางและรินอยู่ลำปางอยู่ลำปาง ขัดของละขัดของแนวใด ขัดของละขัดของแนวใดหรือข้างใจอายบ่เฉลยหนุ่มเหนือหรือเบาเมืองเลยน้องก็ไม่เคยละสายตาสแลนหักเดียวนั้นก็คืออายนั่งจนสายเพื่อรอคอยคุณแต่เช้ายันบ่ายเสียสู่หวนหรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มีเหลือแห้งพี่บางดีบางห่วงเหลือแห้งพี่บางดีบางห่วงฟังความไม่เบาเลยเศร้าบ่สนหากเริ่มต้นความเก่าความหลังอายก็ยังโทรหาบ่มีบางเว้นทั้งน้ำเส้นละบันไดจนเก่าทุกคำแรงหอดเศร้าไอ้โทเขามันมาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตะนางและรินอยู่ลำปางอยู่ลำปาง
อย่าฟาไปสู มาอีลาออกมา จะเป็นลี แต่บอกว่าเมื่อยน้ำกันผุ่นมาอยู่ผุ่น เอา
ค่ะสบายดีพี่น้องผู้มีรถมีเกียรติ
ไปอยู่พุ่นอย่าฝ่าสำบายดีไปอยู่พุ่นก่อน
ไปใส่เมีย
ให้คอยเศร้ามีแห้งก่อน
แต่มาซับบับเตรียม
จะพูดทั้งพูดทั้งพูดลูก
โรงพยาบาลเขาวงเตรียมรถไว้ให้อาจารย์พรชัยเนี่ยเด้อค่ะ
โรงพยาบาลเขาวงมารีเฟอร์ไปก่อนเด้อ บ่ว่าจะของเถ่าด้วยนี่
ไม่มีหลายตัวอยู่นายกกี้เพิ่นจ้างมาแพงอยู่
เอากราบสวัสดีเพื่อนบานนี่เจ้านั่น
ค่ะสบายดีพี่น้องผู้มีรถมีเกียรติผู้มีง่วมีข้วยไปแก่ป่อลงน้ำผู้มีซ้ำมีถ้วยมีกระบวยมีแองปูบักแตงบละเจ้าด้วยเข่าในบลอหมาสีเมมเอ้ยบริเศร้าบาท
พุ่น พุ่น ป้า เอา
ว่าอะไร
เพิ่นให้เศร้าบาท
ปาดเอียจะมาใส่สุดเหลี่ยมแท้
ส่วนเหลี่ยมกันยากน้ำเพลิน
เมมึงได้เศร้าบาท
เศร้าบาทมันบุญหัวละเข้ามาให้ดอกไม้จันทร์นั่น
อะไร ละเมว่าพญากระเป๋าเคียนให้เมใน